เมื่อแคทไปปล้นของโลแปด
กิโล
ครับ
กิโล มีไอวอบอมีกระสุนบอ
ไม่มี
มียาบอมีระเบิดบอ
ไม่มี ไม่มี
หนึ่ง
ไม่มี
หนึ่ง สอง
เออมีมี <laughs> เออ เอาอย่างเอาอย่าง
เอามา
เอาอะไร
กระสุนเอายาเอาไอวอระเบิด
อะ อ่ากระสุน
เอาเหรียญ
ยาอะไรอีก
โอ้ย
ระเบิดเหรียญอ่ะให้ไปหมดทั้งใจแล้วเนี่ยเอาไป
เอาปืนมาข้างหลังอ่ะ
อ่ะอืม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 อ่ะเอาไปเลย เอาไม่ใส่ก็ได้ ให้ไปหมดทั้งใจได้เนี่ยทั้งตัวละอ่ะอ่ะเนี่ยเอาเข็มไปด้วยอ่ะเอายาเอาเอาไปหมดเลย เอาไปเอาไตเอาไปด้วยอ่ะเอากระเป๋าปืนอ่ะเขาเหลือ เขาเหลือแต่โตแล้วตอนเนี้ยมา